Tú come con queso
Sí. Queso y mantequilla.
y mantequilla. สวัสดีค่ะ เย็นนี้เรามาทำอะไรกินกัน เย็นนี้เรามาเรียนทำ Baleadas เป็นอาหารของฮอนดูรัส คือพูดง่ายๆมันคือแซนด์วิชฮอนดูรัสอะหรือไม่มันก็คือ Taco ของเม็กซิกัน เขาก็ได้กินกับแป้ง คือถ้าสมมติเป็น Taco ใช่ไหม เขาจะกินกับแป้งตอร์ติยา แป้งตอร์ติยาคือทำมาจาก corn แต่ตอร์ติยาของที่เนี่ยทำมาจาก flour ก็คือเป็น แป้งอเนกประสงค์เฉยๆผสมเกลือผสมน้ำมัน คือถ้าให้ดูง่ายๆเลยมันคือโรตีบ้านเราเนี่ยแหละ แต่เขาไปปิ้งเนาะใส่กระทะ เขาไม่ได้เอามาทอดใส่โรตีบ้านเรา
ถ้าสมมติว่าเป็นมือโปรนะคะ เขาก็จะใช้วิธีนวดแป้งโดยการตีแป้งซ้ายขวาไปมาเพื่อให้แป้งบางแล้วก็ขยายใหญ่ขึ้น แต่ว่าเนื่องจากอุ้มเป็นมือใหม่นะคะ วิธีที่ง่ายก็คือให้นวดแป้งไปบนจานค่อยๆกดไปเรื่อยๆค่ะ ตามภาพนะคะ ก็คือถ้าสมมติแป้งยิ่งบางก็จะยิ่งดีค่ะ เมื่อได้แป้งกลมๆตามที่ต้องการนะคะ เราก็จะนำไปจี่ในกระทะทั้งหน้าและหลัง จี่ไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะสุกนะคะ แล้วเมื่อสุกแล้วเขาก็จะมาเก็บในห่อผ้าเพื่อที่จะได้รักษาความอบอุ่นของตัวแป้งเอาไว้ โดยที่ตัวแป้งเนี้ยสามารถเก็บค้างคืนไว้ได้นะคะ เวลาจะทานเนี่ยเราสามารถเอาไปอุ่นในกระทะอีกรอบนึง หรือว่าจะอุ่นเข้าเตาติ้งก็ได้ค่ะ เวลาเสิร์ฟนะคะ เขาจะเสิร์ฟคู่กับชีสขูดฝอย แล้วก็จะมีถั่วแดงบดละเอียดนะคะ โดยหลักๆเนี่ยคำว่า Baleadas เนี่ยเขาจะเสิร์ฟคู่กับถั่วแดงนะคะ แล้วก็จะมีโปรตีนชนิดต่างๆ หรือว่าจะมีสลัดตามที่เราต้องการก็ได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ เราลาไปด้วยบรรยากาศของร้านขาย Baleadas ในลาเซบาค่ะ ซึ่งลักษณะร้านเขาก็จะเป็นรถเข็นแบบที่เมืองไทยนะคะ และนี่ก็จะเป็นภาพของอุ้มที่ได้ลองทาน Baleadas ครั้งแรก ซึ่งกลายเป็นของโปรดของอุ้มเลยทีเดียวค่ะ